อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีครับได้บูรณาการทุกภาคส่วน ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่บ้านเรือนได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นตลิ่ง นายกองตรี ดร.ภานุพงศ์สิริ นายอำเภอสระโบสถ์พร้อมด้วยปลัดอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งท่าช้าง สาธารณสุขอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กำนันตำบลห้วยใหญ่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ได้ร่วมกันลงพื้นที่ช่วยเหลือให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นตลิ่ง บริเวณพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่ โดยได้มอบน้ำดื่มและยารักษาโรคน้ำกัดเท้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันครับอำเภอสระโบสถ์ได้รับมวลน้ำจากอำเภอโคกเจริญ ประกอบกับฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้มวลน้ำนั้นไหลลงสู่พื้นที่ราบลุ่มในตำบลห้วยใหญ่ บริเวณฝายชอนร่วม มีน้ำเอ่อล้นเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนกว่า 20 หลังคาเรือน ซึ่งได้มีการช่วยอพยพผู้สูงอายุออกจากบ้านไปพักในที่ปลอดภัยสำหรับเส้นทางสัญจรยังสามารถใช้งานได้ปกติ ไฟฟ้าประปายังสามารถใช้การได้ โดยทางอำเภอครับได้ประสานอบต.ทุ่งท่าช้างสำรวจข้อมูลในเบื้องต้น และจะให้ความช่วยเหลือต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย โดยคาดการณ์ว่าหากฝนไม่ตกมาสะสมเพิ่ม น่าจะคลี่คลายได้ภายใน 3 วันครับ